ใจมันไม่ได้ตายด้วย จึงบอกว่าปลูกจิตใจปลูกสำนึกนั้นคือปลูกวิญญาณ เมื่อเราตายเขาหามเราไปเผาตั้งแต่ร่างกายนี่ใจไม่ได้ถูกเผาด้วย มันจะไปต่อใหม่อีกเหมือนเทียนสองเล่ม เล่มหนึ่งถูกจุดใต้ ไหม้ลงไป ไหม้ไส้ลงไปไหม้เทียนไหม้ไขลงไป จวนจะหมดลิบหลีลิบหลี เอาเล่มใหม่มาจุดต่อ ไฟก็ลุกขึ้นที่เล่มใหม่ เล่มเก่าก็มาลายสิ้นหมดไปทั้งไส้ทั้งเชื้อทั้งไฟ แต่ไฟไม่ได้ดับ ไฟก็มาลุกโพลงขึ้นอีกกับเทียนเล่มใหม่ เปรียบเหมือนวิญญาณจากร่างนี้คือจากเทียนเล่มนี้ วิญญาณนั้นเหมือนดวงไฟ ภาษาพระพุทธเจ้าท่านเรียกเป็นกระแส วิญญาณโสตัง นะ อุปยโตอัปโภชินทัง กระแสแห่งวิญญาณยังไม่ขาดสิ้นโดยส่วนสอง ยังไม่ขาดจากชาตินี้ยังไม่ขาดจากชาติหน้ายังแอบอิงอาศัยยังแอบอิงอยู่ในบุญในบาป ถ้ามันขาดก็คือความเป็นพระอรหันต์ วิญญาณพระอรหันต์ขาดสิ้นกระแส จึงมีคำว่าวิญญาณโสตัง อุปโภชินทัง นิพพายติ กระแสแห่งวิญญาณขาดสิ้นโดยส่วนสอง ก็นิพพาน ชาตินี้อิทะโลเกปะโรเกนะอุปทยิตสามิ ไม่ยึดมั่น โลกนี้ไม่ยึดมั่นโลกอื่น ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ก็นิพพาน แต่ของพวกเรามันยังไม่ขาดมันต้องมาปลูก จากวิญญาณที่ไม่ดีไม่งามก็มาทำให้มันดีมันงามมันจะเป็นกระแสที่เปลี่ยน จากความทุกข์ยากเศร้าหมองมาเปลี่ยนเป็นวิญญาณที่ดีที่งามขึ้น จึงมีอีกคำหนึ่งที่ควรจะทำความเข้าใจคือคำว่าปฏิสนธิ วิญญาณ ปฏิแปลว่าอีก สนธิแปลว่าต่อสนธินั่นนะแปลว่าต่อ ปฏิแปลว่าอีก วิญญาณ conscious ความรู้อันเป็นกระแสเนี่ยมันจะไปต่อกันเข้าอีก Living Living conscious ภาษาภาษาสมัยใหม่ภาษาพวกฝรั่งมั่งค่าเขาเขาแปลออกมาอย่างนี้มันมันมันก็ชัดประหยัดติ เหมือนเทียนที่มันต่อกันเมื่อเมื่อแตกกายทำลายขันธ์ร่างกายแตกสลายเอาไปเผา จิตใจนี่มันก็จะเอา มันจะเอาสิ่งที่เป็นสมบัติของมัน ไปต่ออีกไปสู่ร่างใหม่ไปสู่ภพใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโยมผู้หญิงจะเข้าใจได้ง่าย เมื่อยังเป็นสาวเป็นนางจิตใจเป็นอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเริ่มปฏิสนธิวิญญาณมาต่อเข้าเริ่มมีตั้งท้องตั้งครรภ์จิตใจเปลี่ยน ขันธ์ห้า มาซ้อนกันเข้าคือวิญญาณใหม่มาต่อ สิ่งที่ไม่เคยอยากไม่เคยกินอยากกินอารมณ์เปลี่ยนแปลงบางคนพอมีท้องใหม่ๆใจดีดียิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะมองโลกในแง่ดีๆอยากไปวัดไปวาอยากไปหามุมสงบชอบกินอาหารจืดจืด เรียบเรียบ เนี่ยผิดกันเป็นหน้ามือหลังมือ บางคนพอตั้งท้องตั้งครรภ์อยากกินเหล้าอยากสูบบุหรี่ เดี๋ยวนี้อาจจะอยากดมกาวเข้าไปอีกแล้ววิญญาณผีกาวมันจะมาเกิดต่อเสียบเข้าไปอีก